่นนะตนอนี้เขาไมา่กินเขาอยู่หายแนหน่อยจิงายจิงคาบังอีกหน่อยหนึ่นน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 นงนะริดผมว่าในเขาก็กกับลมเบียกแล้วก็ไปยำ,ยำยำมุงง้อเรียบร้อยและว่าทางห้องหมอเปอนเล่าเนจะมีกิจกรรมแลนเระลมขึนมาปัวจรหน่อยปัวไป็นห้องง้อแหละของลาเขาเลยสิเดยปัวเรียบหน่อยฟรีเนาะ,ะมีคา,าใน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 ช้จอะไรทั้งสิ้นต้องอไปยำยำไปเบึงห้องง้อเป็นอล้วอเาว่านี่ว่าว่าบริษัทให้มาเบึงบริษัทยไว้เอาไว้ทีห้องเฮดแลนหรือว่าเราลงขึ้นเาจะเสียตายอีกเท่านึงวันนี้เรมากิน ตำเนื้อกินเผาก่อนเติมตำยังตำข้าวข้าวโลกหวัวข้าวโล่งหัวข้าโลกบวัวข้าโล่งยๆกมาก็ไปดิงเนาะมันเป็นไทเส้นใหญ่ๆี่ดสดีไปไหมจะด้วยเลยมามามาลองดินมาขนคิดว่าเป็นเส้นข้าวปุ่นใหญ่นะน่วาคล้ายๆก็เส้นวเปียกเนาะ้บ้านข้าวเมนคล้ายก็เส้นข้าวเปียก ตูตาโอเคสมหวานน่อประเดกแซ่บเลยนี่ก็เลยแกงเดือดนให้ใจให้ใเดือนเราต้มเอมเลือดอ่าลางเดือดแกงเดือดแือวข่าลุงวขาลงวเข้าโลกวข่าลง มันจะคล้ายๆอันคันทางไตเขาใช่ไหมเาะกระปุลเห็นปะคลา,ายเพราะกระปุลมะกระปุแต่ว่าอันนี้เป็่นตันนตสุดยอดมากเลยอ่ะข้งแรกเนาะข้างแรกที่ได้กินเพราะว่ามะลงเบาบางนี่ก็ได้เถื่อเดือดเ,เลยซี่หาเถื่อแล้วมั้งว่ากานงไปกินตำมันกขเปียกเส้นกขเปียกเลยคลายตำเส้นกขเปียกแต่ว่ามันสันกว่าเนาะอ๋อมาแล้วเขาคัด อ้ดิงอ้ดิงเอาโซนเนาะเป็นรุ่นหน้าแต่ก็เป็นรุ่นที่ว่าที่หอบรุ่นออกจากนาม่ะนามเปดำนามอ่ะทำไมก่อนเทากัฟางเพลงหอยปันไลเนาะเทาใหญ่มาแต่เติบโตมาในยุคของไอ้ไอ้ดิงเอาโซนเนาะที่มีเพลงคิกหน่อยใจมีเพลงค้อยเพลงอะไรเพลยงอะไรตกมายุคนี้เอาโซนตกละเท้าแก่ไร่ล้วกำลังเฮือหงส์ตกละนี ยกให้เป็นห้องลองๆ,ๆกันดีใจเราไม่ลืมกันมามาเจอกันตลอดได้กินขอมวกันตามนึ่งกัน,กนมีความสุขยังหย่อนแซงว<ม>่าอะไรอีกน้ายงหย่อนแซงเจะได้เห็นยัาง,งที่เราในรถเนาะตอนนี้ก <Yeah. S 2> ินเขาก่อน <Yeah. S 2> มาเอาชิ่าเราเรือง้องไงดีงเอาส่วนในฟังเนาะแต่ก่อนเราเร้าไ <laughs> <laughs> ในเข้ามกไอ้รีแงาโซนแต่งตัวสไตล์ฮิปฮอปแต่ก่อนมาเทายังบวชเปิดกวางขนาดนั้นเนาะเวลาเขาไปเฮียนเขาไปแต่งต mm ัวขนาดนั <S <s ้นสิบึงแบบตัวบหลาดนะเ้าเขาไม่ได้ห้องเมื่อกี้แล้ินแม่ไดแต่งน้องเคยนุ่งเครื่องเสือตัวใหญ่ใส่หมวกปิ้นล้างไปเฮียนนี่มูแน่มึงโอ้บ้าเนี่ยฮิปฮอปอย่นี้บุคลาจ้ารนี่ไม่ได้มกแต่ก่อนมักแบบแต่งตัวฮิปฮอปใส่หมวก ปินลังอันนี้แต่ก่อนเขาจะจอยเลยเขาจะมาสี่สิบเก่าสิบจอยจอยแห้งสมัยก่อนใช่ดีเป็นมูหรือวหัวจ้าข่อยมาดนกับซีฟูเขาจอยเลยก่อนจอยเด็อบเลยแต่ก่อนกินไปเข้าจำแจ่ว <c oughs> กินไปเข้าจำแจ่วบ่อยดีป่ะเทียรดุเจีย <c oughs> รด <c oughs> ุเอิรนมันกินในสวงอายุของเขาตอนนี้สามสิบแล้วมันก็สิบแบบเริ่มสิบว่าจอยแล้วจอยหนักระบบเผาหารเขามันก็สิบว่อันนี้ดีไปไหนเนาะตอนนี้แต่ก่อนอาจจะกินยังก็บปลต้มขึ้นจงได้กับปลาตุยบัดพอตุยเหรอลงยาก แต่มันโคสู้งี้บอกมันจะสู้เขาข้างๆเขาทีมันจะสู้นิดห่เนี่ยเวลาเห็นตัวจริงข่อยกับบริตตุยขนาดนั้นเนาะข่อยตอนนี้ข่อยประมาณอุกสิบเก่าเจ็ดสิบเนาะแต่ถือว่าสมดุลกับทางกายการหมัครมึงสีตัวใหญ่เป็นโอเคใช้ไปก่อนแต่ว่าเรื่องของไอริงเอาโซนเนาะข่อยมักแต่ก่อนมักเลยก็บโบคิดว่าเขาสิไเน,นมาเจอหักแพงกันไปมาหาสู่กันแบบนี้เนาะแต่ก่อนเนี่ยโอ้ เคยไปตอน,น,นไปยืนเบิบงจืดใหญ่เลยตอนนั้นยืนเบิบงแอลโซนกับเกยแขกเด็ดน้อยลิงกับสองคนตอนนั้น,น,น,นสามคนน่าจะพู้หนึ่งบุญได้มาเลยเจอยูเจออยู่นะเฮ่นเฮ่นอยู่ขี้โมกเงอยวย่อยลอยลอยประนั้นสมัยนั้นโมดเพราะมีโทรศัพท์ใส่ก็เลยไปถ่ายหูเนาะเป็นทัวของอ่า number one บอเมนโบเมนเป็นของหวกับตัวซับนีบ่แหละเนาะซิมโทรศัพท์แบบนี้แหละอ๋อซัมจีแมนแมนเป็นตัวซัมจีน่าจะแมนตอนสวงนะ สองที่ไอเอาบัานน้ำให้เบิ่งนะตัวแตงตัวสีฝาทุ่นทะเลนอนยืนเบิ่งนซัมตอนห้องกันนาจะสิบกว่าปีถึงไมสิบสี่สิบห้าแต่สิบสี่ใช่หมสิบสี่สิบห้าปีแต่ก่อนสมัยก่อนใส่โทรศัพท์เลยเขามีโทรศัพท์หน่วยแหลกใส่ในชีวิตเจอได้ว่าตอนเฮียนมโหกอย่างมีโทรศัพท์ใส่น้ำมือเนาะปลูกตอนสมัยก่อนยังเริ่มจากยางไว้กุ้งเฮียนแต่คีรุทีบคีรุทีบแล้วก็คีรุจักสิไล่สเต็ปไปสิ ว่ามาตกยกนี้ไอ้กับรับพื้นะเห็นไดว่าให้น้องๆที่ว่ามีการพัฒนาขึ้นล้วกะสามารถนำพ้นงานกันความบันเทิงอยู่ในประเทศลาวเห็นได้สังคมมาพูว่าจะเป็นยูประเทศเพื่อนบ้านและกระตังประเทศรู้สึกว่าเอฟซีของเอลโซนกับมีการ้าทถามท่ามห้าอยู่อไอ้ยิงอ่าคอยติดตามเจ้ามาดนแล้วเดี๋ยวนี้มีศิลปินรุ่นน้องออกมากับดังเจ้าฮู้จักพอบ่อ แท็ก5กันยูไปมาหาสู้หักแพงกันยูวรวมแล้วศิลปินในประเทศลาวมีความหักแพงกันไรเพราะว่าจะเป็นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่เจอกันยูไส้กับถัดททยการกินข้าวกินน้ำในความบริโภคกันเนาะแลกเลียนความหูนํากันดีดีนี่เป็นบุรุษสัมพันธ์ที่ดีนหนึ่งข้องอันนะศิลปินลาวเอาได้แล้วกันฟากเชิงิันศิลปินที่กําลังจะเกิดขึ้นใหม่ๆนี่ ก็คือกันเนาะยักให้หักซาบุนเสือแบบมี้ได้ไ่ไดเลยเราจะดังเรือโบดังถ้าเป็นเขาเดินเส้นทางเดียวกันแล้วเรื่องเกี่ยวกับศิลปินเนาะเรื่องการบันเทิงเขาต้องหูจักให้เกีีรยิกันหักแพงกันไปมาห้าสูกันเนาะได้ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวโอเคแบบนี้ดีเนาะเพื่อรับตัวเองเรื่องตัวตัวน้องเองเนาะเป็คนที่แบบว่า เคยก้าวเขายู่ในวงการเพลงนี่นประมาณชิปปีที่หาปีต่อไปกวากัต้องออกมาเถาแกรหรือว่าออกมายอยู่บางลังแบบนี้แล้วต้องมีเล็กหน่อยรุ่นใหม่ๆเป็นเก่งกเฮาเอาอกมาดังว่าฮ่องอยู่แล้วเนาะแต่ว่าฮ่องก็งยังเข้ารบรุ่นได้อันนี้เพราะว่าท่านวาสิบไปคิงเออตอนนี้ฮ่อดังแห้งฮ่อที่หน,นึ่งเล่ากับแมนยูแต่ว่าต่อไปซื้อเสียงฮ่อ,อมันก็ต้องเลยรวยไร่ตามการเวลาไปแหละแต่ว่าพวกอาแพง,งกกหนี่คือเก่าต่อยฮาอมัมีเงินไม่คำเยฮ่มาหากันฮ่อก็ยังดีเป็นตอนทับกินเขากินหนาแล้วกันฮ่อก็ยังได้ปลุก,ก่ปลานี้ สำคัญเพราะว่าเงินค่ำนั่นกับซื้อเสียงนี่มันกับอยู่น้ำเห่าบ่ด้ตลอดสีวิดตรงนะั้น <พา S 2> เป็นข้องซั่ข้าวแ,แต่สําคัญเป็นจิตใจควมดีคุณงามของเขาที่ได้สร้างไว้มันจาลึกบุคุณไปทั้งเห่าจะบริเหตุแล้วแต่ว่าผลก็ยังนับทื่เหาอยู่แมนเมนมน,มนอันนี้สมัยนั้นห้องอู้สมัยเบึงแผนบึงยังนี่สุดยอดเลยแหละก็ทำว่าเป็นไอดอลเหาเลยแหละพวกไอดีเอาโซนหรือว่า หลายๆคนที่เะปรินในเราห้องในหเาอาก็เขาก็ากาติดตามเขามาเขาก็พยายามมาตัวตัวสว่างะส่วงนั้นน่ะซ้ำห้องเฉดเดอออกมาเป็นเฮดเพียงยังส่วงสมัยนวัตยางแห้งเขาตรงไในอาศัยขายอัไรนี้เนาะมันบุคคลเดืยวนี้เดี๋ยวนี้มันก็สีไงในเฮดเพียงอยู่ใช้กระดาเพราะว่าพวกสตรีมมิ่งทุกอย่างมาเนา่าเขาถึงง่ายสินะมันเปิดกว้างแล้วนะไ,ไม่ดุดหนหม่งัยอนีนน้ใส่เทคโนโล,โลยีเนี่ย เหลาเรื่องมันสมองเน็ดน้อยสมัยนี้มันก็นมีความว่องไวเพราะว่าเรื่องการเรียนรู้จากอินเทอร์เน็เตเก่งนะเดี๋ยวนี้นะสมเซยอ,อยู่เดี๋ยวเราจะขึ้นมาาไม้บุหรี่นะวันที่สามสิบเศร้าเก่ากาวาจะขึ้นมาาไม้ว่าสี่เดี๋ยวจะขึ้นสี่คลิปกับวา่าเชิญชวนให้เดี๋ยวรวมทุนกันใหม่อแค่หนึ่งเพราะว่านี่ คอยไปฟังเรื่องเล่าของหุมหมออีกน่านะสนใจดีเพราะว่าเป็นหุ้หมอ,อที่เหตุเห็ดแบบว่าปวดได้หน่อยฟรีที่บวต้องมีการใส่ใจขาดใสใจใดๆเรื่องสิทธิ์เนาะหลายห้องก็สีแลรวมคนละยทีพันเท่าพันยังก็แล้วใจคนสี่หายเนาะก็ะคือว่าเขาวันที่ของหง้หมอ,อเลยบบมีผ่านา่าเขาเสีเงินไปกินดีกว่าเงินเล็กหน่อยที่ว่าเขาอะไรพ่มเม่เขาทุกอยาก่างลำบากเขาไม่มีเงินสีปปวรัวเขาเลยเวลาเขาเจ็บปวดเจ็บไข้ได้ปวยมากี่อันนี้แหะลำบากเงินเงินสำหรับแสนหนึ่งหาที่พัน สำหรับเฮาบางทีก็อาจจะมุ่มิค่ามาไหนซื่อนั่นทื้อนี่นะแต่คันเทียบใส่ชีวิตของคนน่ะที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยบางทีค่ารักษาไม่แต่แสนทองแสนบางทีเขาบ่มีเงินจ่ายแต่แท้นี่ก็ลําบากพอคนที่ลําบากของเฮาก็หลายห้องว่าบึงแล้วเห็นแบบก็เลยอันนี้เต็มใจเต็มใจอยากซวยแล้วก็อัซซิม,มาแลนมาราธอนน้ำ้วก็สิเฮ็ดเพื่อพุกระดมเพื่อระดมทุนช่วยกันนั่นแหละเพื่อเพื่อมาต่อยอดให้เป็นการ บูรณะ,ะสามารถสั้งเตียงขึ้นมาเพิ่มเพราะว่ามันแออัดกันเนาะเล็กน้อยอย่างเงี้ยวคนเขามาปัวนร้ายไปเบิ่งไปยำามันมมนี่แหละคือว,ว่าเป็นห้องห้องหมอเป็นเหล้าเนาะเป็นเป็นโครงการทติวทหารส,สาติวหน่อยฟรีหนึ่งเดียวในเล้าตอนนี้ที่กำลังมีห้องหมอตอนนี้เอาไปเบิ่งแล้วก็เห็นโอ้ทานหมอทานเนี่ยเพื่อนก็นมามามาบอกว่าอธิบายเขาเข้าใจเขาไปยำม,มแล้วก็มีมิสเตอร์ ยังลืมซื้อแล้วโอเคคิดออนกี่ที่วะเราสำหรับให้ยังผู้ถันได้เข้าไปกับเข้าไปเยี่ยมได้นอนอยู่หงมอหงมอแกล้งรถหาบางปะแมนแมนเลยเป็นห้องมอที่ปวดอีกน้อยฟรีแมนสมานเข้าเข้าเข้าสิมีอธิพันธ์แท้หนึ่งก็เอาสมาดซอยใดหรือว่าอยากซอยหรือว่าเป็นเครื่องคล้องกับไดนเนาะเครื่องคล้องที่ว่าสมาดนะฮแต่ว่าเงินนี่กับสีเอามานี่แหละเอามาซื้อยา อัน,นนี้เขางใบสต็อกเพื่อรหักสาดิ่งหน่อยเจ้าละมือนี่ไร้ซุดี่ก็เป็นร้อยกว่าคนเลยดิ่งหน่อยดิ่งหน่อยนี่ก็ตั้งตั้งแรกแรกเกิดหนึ่งแรกเกิดจนหอดประมาณสิบสามสิบสี่ปีเนาะสามทีลงก็เพิ่งไปเขาก็ยังมาซอยแล้วก็เจ้าทีมงานดูเลยมองมากแล้วก็เลลงไปถามไปล้มกันเบิ่งว่าคุณไอสิมาหัวน้ำไหนแน่เนาะเพื่อ,อได้มา้มันเป็นการแบบว่าคือคือเวลามาแลนด์วอลเล็กันอันน,นี้นะกับเพื่อสังคมน้ำเพื่อให้น้งนองๆที่ อ่าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยได้พัวพ่อแม่เขาเจ้าเถื่อว่าสัตว์แถวเขตน้อเขากะบ่มีอีอีก็บ่ว่ากันนนน้บ้านเฮากะเฮ็ดให้เห็นหน้ากะบางคนกะบ่ได้แต่อาชีพว่าได้เลี้ยงอ่าจุนเครอบครัวปเล็กๆน้อยๆสิเนาะกเฮาก็สิซอยได้ซําที่เฮาซอยได้ว่าซั่นเนาะเฮาสิไปซอยจนอีีกทุกอย่างเฮาก็สิสิบ่ไหวเนาะเพราะว่าเฮาก็สิเอาซําประมาณซําเหงื่อแห้งเฮา สามาตตต่อเติมได้ดีกว่าสามาตตต่อยอดบอกเราให้คนอื่นมาซอยบ่อห่อได้สินะคนเรียกเร็วมากกับเก็บตังค์ตังค์ตังค์ตังแหงแมนโบนด์บังคับกันแต่ว่าเงินทุกกีบทุกบาทยังสุกยังกะแมนจะได้หมอะเขาหม่เนาะตอนนี้ก็สซีคับไปเพลินแพนเงินก่อนนี่ก็เลยเลวควนได้ดีเหมืนมาส่งหลับสนามบินครับสนามบินตอนมาขี่รถไฟตอนมาขี่ยุด ในซองกสารเลยนะอรอบ<อ>หน้าเนี่ยวัขี่รถเมย์กลับก่อนบอรอบหน้ามักเอารถมาเองตอนนี้ยังขับรถมาเป็นอยู่นี่ซื้อรถมาเพะแขวก็เปมค้องอยู่<อ> <c oughs> มาลองอามามาทรงฟนนี้ยักลำบ้านิดน,นึงเนาะเพราะว่าทางมันมงินได้ละมัดระาว่างเราสำหรับผู้ที่เดินทางด้วยรถส่วนตัวแต่ว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวกับมาลายเนาะที่ว่ามาแข้งโมบังกับมาลายแต่ว่าเขาอาจจะบริไทยหันหันกินหันยา ราะว่าบางคนคือจีหัวเล,แลยแหละมันไม่ีไลน์แหละมือนี้เขาก็ไปไปกินหานอีกแล้ือว่าโอเคเนาะเป็นเป็นอีกแบบตัวสารหนึ่งตำตำหัวข้าวโลงตำหัวฟาร์โลงโอ้โองาม,มา่ะข้างหบงงามแสงงามจุดนี้เป็นจุดที่ทายเพลงอย่ในตำนานกิกน้อยใจไม่หรอเส้นทางตัวนี้แหละเท้าปันรถทีฟก<อ>ิกน้อยใจกิกน้อยใจเป็นเส้นทางเ,เรียบแคมเดินบินเป็นเส้นทางเดี๋ยวแหแหวมตัด เอาเอ็มบีกินหน่อยใจว่าสลรับไซสนึ่เนาะแมนตอนนี้นะออพุณว่าหลายเพลงเนาะเกือบจงอัลบัอมเลยฟังไหนมีทานดํากินหน่อยใจค่อยหนึ่งค่อยสองเจ็บพอเจ้าเก็บคอเจ้าแฟนเขาเอามากอะไรอีกหลายๆเพลงที่เห็ดพักคนงานไว้ แฟนซีดีได้ตอนานไหนเ,นเออสมัยนั้นแฟนซีดีน้องยิง่งเจอได้แล้วหนังซื้อสิบห้าพันกีตอนนั้นไปซื 15, อ้อสิบห้าพันอ่าสือตามผ่านแฟนซีดีมาปเปิดเบิองสมัยที่กี่ยางไปใช้กันถ้าเจอเอฟซีเอฟซีจะวะโอ้ยข้อแฟนซีดีแดรหรือแจ็คแฟนซีดีแดรแต่มายุคนี้โมแมนต์ไหนเออแต่ก่อนจะมีแจกได้เส้นแจกนั้นยุค<แ>นี้จะขอเสือขอได้ผู้เดี๋ยวนี้มันกดไลค์กดแชร์เด้อ ยุคมันเปลี่ยนไปในยุคตอนน้าเนี่ยบูโบน่ใจว่ามันสิมียังบาทีเปลี่ยนแปลงไปไล่คนนี้มากอ่ะจากที่ข้อายเซ็นท้ายหูเนาะแจ็คแฟนซีดีเดี๋ยวนี้มันบ็มีแล้วสมัยสมัยต่อต่อไปไหนแจะนั่มอไหนาจะนั่มาหาอยู่เรื่อนโอเคเดี๋ยวก็สิปิดประมาณในอะไะคลิปเนาะว่าไอ้ดีเราก็มาส่งแล้วเดี๋ยวขอสนามบินแล้วเขาก็สิดีกลับกันเดี๋ยวคลิปที่เป็นตัดยังเหวว่วฟังเหวตัด เอาเพียงไงดิงมาใส่น้ำเนาะดิ้งกันหน่อยก็ได้เราเห็นเนาะจะได้ไอ้เหยียบเราก็เสียไปเหียบของเราเอาก็ดีใจที่ว่าเด็มาเบิึงมาฮับมาสูกันเมื่อกี้เผากินน้ำด้วกันเนองเนาะเจน่าเดี๋ยวสิาพาทีมงานมายามใหม่ให้มันุบกอันนี้ก่อนอันนี้ก็นนกมาไวมาเหียบไปไปมาไวเนยเลยสิครับก่อนขอบใจดิงขอบใจทุกคนที่เบิึงบ๊ายบาย